ทนายรณรงค์ซัดใครหนอ เรียกยอดไลค์จากความมั่วคดีพร ลั่นมันควรจบแค่ชู้สาว ทนายรณรงค์งานนี้ขอไม่เห็นด้วย เผยคดีพรจะพลิกอะไร อย่ามาเรียกยอดไลค์จากความมั่ว มันควรจบแค่ชู้สาว งานนี้คอมเมนต์สนั่นสำหรับคดีช่างกิจได้ก่อเหตุอุ้มนายธนาสันหรือใหม่ อายุ สามสิบสาม ปีหนุ่มโรงงาน สามีของนางสาวพร ก่อนนำร่างมาทิ้งที่ริมถนนมอเตอร์เวย์ฉะเชิงเทรา เหตุดังกล่าวเกิดมาจากเรื่องชู้สาว เนื่องจากผู้ก่อเหตุหึงหวงพรที่เป็นภรรยาของนายใหม่ คบหากันมา สิบเจ็ด ปี ซึ่งตำรวจจับกุมช่างกิจดำเนินคดีตามกฎหมาย ขณะที่นางสาวพรยอมรับว่าตนเองนอกใจสามีหนุ่มโรงงาน คบชู้กับช่างกิจแถมมีการคบซ้อนกับผู้ชายอีกหลายคน จนทำเอาคดีดังกล่าว ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในสังคมออนไลน์ โดยคดีนี้มีการยอมรับสารภาพจากช่างกิจเรียบร้อยแล้ว แต่ที่ยังต้องติดตามต่อ ก็คือเรื่องของแรงจูงใจ และพรมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารสามีตัวเองหรือไม่ และยังมีเรื่องเงินประกันของใหม่ที่เพิ่งทำได้ไม่นานก่อนจะจบชีวิต ซึ่งหลายฝ่ายก็ออกมาวิเคราะห์แตกต่างกัน ซึ่งล่าสุดนั้นความเห็นจากทนายคนดังอย่างทนายรณรงค์ที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยระบุข้อความว่าคดีจะพลิกอะไร อย่ามาเรียกยอดไลค์จากความมั่วเลย เงินประกันแค่ หกแสน แถมต้องหารสอง จะทำไปทำไม เรื่องนี้มันควรจบแค่ชู้สาว อะไรที่ไม่ใช่อย่าปั่นได้หรือเปล่า